เพื่อนๆครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบผมโจเกมมิ่งนะก็ วันนี้ก็ จะเข้ามาอัปเดตเป้าหมายของผมนะครับ <coughs> เป้าหมายในการจะทำต่อไปเนาะ ก็เพื่อนๆคงได้เห็นว่าผมเนี่ยได้ทำการอัปเดตของมาจนถึงตอนนี้นะครับ จากที่ว่าเป็น ของซีซั่นนะครับ อัปเกรดเป็นขั้น V นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาวุธ นะครับขุทุมนะครับรองเท้านะครับถุงมืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ของ quest นะครับหนึ่งเส้นหนึ่งเส้นนะครับ ที่เหลือซื้อเนาะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือเกราะทุกอย่างเป็น2ขีดนะครับ ก็มักจะมาจากซีซั่นนะครับ แล้วก็ ไปแลกมาได้ยัดคาพาร์ทแล้วก็ทำเป็น ถุงเท้าดานรองเท้าดานอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ มาถึงจุดนี้นะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมไปฟาร์ม ที่ เข็มขัดเดโบริก้านะครับ แล้วก็ได้ทำการ ลงทุนไป ลงบ่อนว่าเถอะนะครับ ก็ลงบ่อนไปนะครับ ก็ ตี ได้3ขีดเนี่ย3อันนะครับ ผมก็เลยตีขึ้นในบีไปอันหนึ่งนะครับ มันไม่ติดนะฮะลองคอนนะมันไม่ติดนะฮะ ก็เลย ตัดสินใจขายไป ทั้งหมด3ชิ้นนะครับก็ขายไปหมดเลยราคาสูงที่สุดนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมเก็บตังค์อีกนิดหน่อยนะครับ ก็ผมฟาร์มได้ประมาณ ชั่วโมงละ 1,000 M นะครับ ถ้าขยันฟาร์มหน่อยก็ วันหนึ่ง2วันก็น่าจะได้ไปซื้อสร้อยเดโวมาขึ้น V นะครับ ก็ด้วย คอนที่ผมมีนะ ก็จะติดหรือไม่ติดก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่า เจ้าตัว เข็มขัดเนี่ยนะครับ ถึงผมตีไม่ติดนะครับ ผมก็เกียร์เพิ่มอยู่ดีนะครับ แตกต่างจากสร้อยนะ ผมให้ดูเข็มขัดก่อนนะที่ผมจะทำนะครับ ถ้ามันเป็นใน V เนี่ยครับ ก็จะได้ AP เพิ่มมาอีกหนึ่งเนาะ ถ้ามันไม่ติดนะครับ worst case นะครับ ถ้ามันไม่ติดนะครับ ส่วนถ้ามันติดก็มันขึ้นมาฟรีนะครับ AP นะครับ แต่ถ้าผมไปทำสร้อยก่อนนะครับ เหมือนที่หลายๆคนแนะนำมานะครับ ผมก็เข้าใจนะว่าทำไมถึงอยากไปทำสร้อยนะ เพราะว่าสร้อยถ้าติด V เนี่ยมันเพิ่ม AP มา 5 เลยนะครับ แต่ว่าถ้าผม ตีไม่ติดนะครับ เจ้า โอเกอร์ผมเนี่ยมัน AP มันยังได้เยอะกว่าอยู่นะครับเพื่อนๆมาดูที่เข็มขัด เดโบกันต่อนะครับ ก็ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 69,000 ถึง 75,000 นะครับ 75,000 ก็มีคนลงขายเยอะอยู่นะครับ ผมก็ เดี๋ยวใช้เวลาสักประมาณ ถ้ามีเวลาว่างก็ไม่น่าเกินจะ1สัปดาห์นะครับ ก็เดี๋ยว จะใช้ค้อนนะครับ ตีขึ้นไปนะครับ หลังจากใช้ค้อนตีขึ้นไปจะติดหรือไม่ติดก็แล้วแต่นะครับ ก็ จะมาใส่แทนบาซิลิสนะครับเราก็จะขายบาซิลิสเนี่ยทิ้งนะครับก็ บาซิลิส V ตกประมาณ 20,000 M นะครับคงจะได้ประมาณ 17,000 M อะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะไปดึงค้อนมาตีซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับค้อนนะครับเดี๋ยวขอดูค้อนก่อน โอเค ค้อนนะครับตอนนี้ มีคนลงขายก็27นะครับก็เก็บเงินเพิ่มไปหน่อยไปซื้อค้อนมาตีได้อยู่นะครับ ถ้าจะทำให้จบนะครับถ้าอยากจะทำเข็มขัดให้จบนะครับก็ได้ AP เพิ่มมา4นะครับก็เป็น3นะครับ13นะครับรู้สึกว่าเข็มมัน315เนาะก็ AP อีก2เดี๋ยวผมก็ต้องหาวิธีดัน AP ขึ้นมาอีก2นะครับเพราะตอนนี้คูทุนดันเดย์เนี่ยผมยัดถึงขั้น19หมดละนะครับ ก็อาจจะไป ทำอะไรเดียว เด่นจริง AP ตัวนี้นะ309เนี่ยครับ ผมก็โอเคแล้วนะ ยิ่งถ้าได้ AP มันจะ1จากเจ้าเข็มขัด V นะมันจะเป็น310นะผมก็สามารถฟาร์มได้หลายที่นะ ยิ่ง309เนี่ยผมก็ฟาร์มที่310มาหลายที่แล้วนะครับ ไม่ใช่310นี่320นะครับก็ไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ราบนะครับ นี่310เนาะแล้วก็310กันนะครับที่นี่นะก็แบบฟาร์มมาแล้วนะครับ ส่วนที่ตัวนี้ยังไม่เคยไปนะครับ320นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป้าหมายตัวนี้นะครับที่จะทำนะครับ ตอนนี้ สิ่งที่อัปเดตเปลี่ยนไปจาก EP ล่าสุดที่ผมทำก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็ยังใส่โทสะเหมือนเดิมนะ <coughs> เงาเงานะครับแล้วก็ โอ้โห ผมไม่ได้ โคลนใหม่นี่หว่า ผมยังไม่ได้โคลน artifact ใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมต้องไปโคลน artifact ใหม่นะครับ artifact ยังเป็นชุดเก่าอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับ